ค่ะ วันนี้มาขี่จักรยานที่บึงหนองบอนเขตประเวศนะคะ ก็มีจักรยานให้เช่าฟรีนะคะ คันละสี่สิบอ่า ค่าสมัครสมาชิกปีละสี่สิบบาทนะคะ ระยะทาง สามจุดแปด กิโลเมตรนะคะ อ่ะ ด้านข้างก็จะเป็น บึงนะคะ เอาไว้เก็บน้ำนะคะ อ่า อันนี้เป็น บรรยากาศ ระหว่างที่เราปั่นจักรยานนะคะ นอกจากจะมีจักรยานให้ยืมปั่นฟรี แล้วก็จะมีเรือคายักนะคะ ปั่นได้ อ่า เรือคายักนี่จะพายได้สองคนนะคะ แล้วก็มีเรือใบให้เล่นนะคะ ฟรีเหมือนกันค่ะ ก็จะมีการอบรมการเล่นเรือใบให้ก่อนที่จะปล่อยให้ สมาชิกนะคะ ได้ลงไปเล่นเรือใบในบึงนะคะ ค่ะ อากาศค่อนข้างดีมากเลยค่ะ ก็จะเป็นสถานที่พักผ่อน เพื่อสุขภาพนะคะ อืม สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก นะคะ ต้นไม้ สีเขียวชอุ่มนะคะ อาจจะเป็นเพราะด้วยมีฝนตก อ่า ก็จะมีผู้คนนะคะ มาปั่นจักรยานค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะคะ จุด นี่นะคะ บึง หนองบอน นะคะ ข้าง ที่เราเห็นนั่นก็คือบึงนะคะ หนองบอน เขตประเวศนะคะ มีเรือใบ นี่ คนที่มาปั่นจักรยานนะคะ อากาศดีมาก ความเร็วไม่เกินสิบห้า กิโลเมตรนะคะ ปั่นจักรยานเบาๆนะคะ เป็นจุดชมวิวนะคะ สวยมากเลย ที่ ต้นใบนะคะ